เจตติกาสุกวิตติอินยันตระโตปีนาตสังกติเสโส โยปนาภิโหติโนปณิติเตมาคราเมนะตติงกายตังสังสมปันทยหะทเวดิขนังอัญญะตรัญจตระอังคาสะปลามาสานังสกติเสโสโยปนาภิโหติโนปฏินตินเตนะมาครามังทุทุนิวาเจโอภาสยายะถาตังโยวาโยวติงเมตุนปทันหิตาติเสโสโยปนาภิโหติโนปฏินติเตนะมาครามาตตันติเกอัตกามปาติเตดิยายวันนังภาทยาเอตถะคังภาคินีปาติเตยังยามันสีระวันตังกัญญาณธรรมังธรรมเตเลธรรมจาริงเอเตนะธรรมเอนะปาติยติเมตุนุปทันติเตตเตโส โยปนาเปโกสันติตังสมปตยอิติระปุติตังเป็นปุริสัตตวะอิทิปติงทานตทานตอันตรตังขนิกายะปิตังกติเตโส จัญญาติกายปนาภิกนาโคติงกหานเวเนนะอันสามภิกาอันตุตังปมาติกากาเลตัมพระตันตินังวันติสีขโถ ทาวหาตตาวิตติโยตุกตพจติยังตันตตราภิกขุ อาเปเนนาภาวะโทเทตตาตติหิภิกุวัตุงเทเตตามพลังอนารัมพังตาปานิกนุสาลัมเพ เยเพกุวันโทเทอาปเตมันเนสัญญาติกาตุกุติงอาไลยะภิกขุอานาไปได้วัตถุเทตรายประมาณนังว่าอธิกามายตเสโส มหัลกัมปนาภิกุณาวิหารังกหาบเดนะสัตสามิกาอาตุเตตังภิกขุ อาเปเนตาภาวานโทเตตตราจติหิภิกุวัตุงเทเตตามพลังอนาลัมพลังสาปริกำลังสารัมเพเจภกวันโทเตอปริกรรมเนสมหันลักกังหาลังกไลยไปคูอานาไปได้ยวัตุเทนรายตังคติเตโส โยปนาภิโกภิคงโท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 อปติโตอมูเนปลาทิกินตเมนะอนุทังไสยาอาเปรียวนามานังอิมัมหาพมริยาจาไวจันติตโตตปเดนะสามดุกระอาสามดุกระอมูลกันเจตังติกตังโหติปีขุจะโสสังปฏิตกติเตโสโยปนาปิโกปิกงโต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 อัมปติโตอานยาพยตะทิกนาตกินจิเตตังเลตปตังอุปาตปรลาติกทเมนะตังทยาอาปเดวนะอิมัมหาปปริยาจาไวจันติโตโตตปเดนะตปเดนะตามาดุกระอาตปเดวะอานยาภาคิยันเจตังติกตังโหติกโรติเตโสเลสมัตตอุปาทินโนปิขุตโสสังปฏิทะเตคาติเสโส โยปนาภิโคสมกตสังฆาสาเพทจปะกมายเพตนาสังวันตติกอธิกนันธรรมเตปะไกหะตินไทยาโสปิโกปิโกเอมัสโยมัตมาสมกตสังฆาสาเพทจปะกมิเพตนาสังวันตติกังวาอธิกเอธิกตนังธรรมาทยปะไกหะปะไกหะอันธาติตเมตาชิตมาสังขลีนะสมกุสังโฆสัมมุตมาโนเอวัตมาโน เอโกเทโสภาตุลรติเตวันจาตปิโกวุตมตถิวะปะคันยโสปิโกปิโกหิยวตติยังสัมพุทธะโพรตัสสะปฏิคลายะ ยาวตยันเจสัมพุทธะจมโนตังปฏิชัยเอเจตังตรังโนเจปฏิติทยังเจโส ตันเสวะโกปตะปะโกสาปิโกติอนุปตะกวะกวะตะเอโกโรทเววะเตโยปะเอวังวัติยุงวัสมันเตตังปิกุนตินจิอวตุถะธรรมวาเจตปะกุวินายะวาติเจตปะกุอัมหากันเจตปะกุชันตตุตินทะอาทายาวหาตติชานาเตตปะตติอัมหากัมเปตังขมาติเตปิโกปิโกเอปสุวยามัตมันเอวังอวตุถะนาเจตปิกุธรรมวตีนาเจตปิกุ วินายาวติมาไอสมันตานัมปีทังคาเพโตติตตเมตาเจตมันตาทังสังเครนะสมังสังโฆสมุตมะโตเอวัตมะโตเอโกเตสุภาสุรติเตวันจเตปิโกปิกุตมนาเทวกปัจโยงเตปิโกปิโกยาวตาติยังสัพพุราชพุทธตาตปฏิกรายยาวตยันเจสัพพุราชมานังตังปฏิเทยุงเอเจตังรังโนเจปฏินิจเทยุงกติงคาติเสโส พีโคเปรวันทุปจาติโกติโอเตตปฏิจปเนสิขาปฏิพิธรรมกังวุตตมะอัตนังวัติจังโรติมามังสมันกินจิอวัตุถะกันนังปะกังวะหัมปาจะเป็นได้กินจิวคามีกันนังปะกังวะวิลมาถายบันโตมะมะวัจนาเดติโสพีโกพีวัจโยปัตมะอัตนังวัติจกาติวัจนียมโยวัตมะอัตนังวโตอาจตมาปีพีครูวะเทตุถะธัมเมนะพีโกปี อายตมันตังวคันติตาธรรมเอวังสังวัตหิตาสะโพตุปัสสะติตังอัญญปดุวัจเดนะ อัญญมัญจอุทาเตนะติวัจตเปโคตมตเทวะปะคะเรตปิหิยาวตติยังสามรุภราตสามรุภาติตัมโพตตปฏิครายายาวตติยันเตสามรุภาจมโนตัมปฏิชัยเอเตตังตรังโนติปฏิชัยตังคติเสโส ปีโคปเรวะอัญจตรังคามังนิขมอุปติสาริหารติโกละทูตโกปปะตมาจาโนตันสะโกปะปะกะอัตมาจาราทิตันติเจวะทุตกุดานิจะอัตเอนะทุทันนิทิตันติเจวะติยตโสปีโกปีโกเอมัตโย อายตมาโขกุละทูสะโกปะปะตมาจาโลอายตมาโตโขปะปะกะอัตมาจาราทิตันติเจวะทุตันกุดานิจามาตาทุตันนิทิตันติเจวะติจะปะกมตาชะทมัยมัมหา อาวาสาอาลันติอิทาวาเสนาติเอวันจาสปิเกวัจมาโนเตภิกขุเอวังไทยันทันทะขาบิโรตทันทะขาบิโนจะโหโทสะขาบิโนจะโมหะขาบิโนจะภิกขุพยะขามิโนจะภิกขุตาติติกายะอาปติจะเอกจังปปะเตเตเอกจังตัมพาเตนติเอติโสภิกขุภิกขุเอปัสโยมาสมาเอวังอวัตนะจะภิกขุ ทันทะขามิโนนะจะภิกขุโทสะขามิโนนะจะภิกขุโมหะขามิโนนะจะภิกขุพยะขามิโนจะมาโคกุลาทูตกุรปาปะมาตาโนอายะธรรมโตโขปะปะกาธรรมสาลาทิตันติเจวัตุจักุดานิจปตาทุตนิทิตันติเจวนิจาปากปตาชนมัยมหาอวตาอารันติอิสวะเตนะติเอวันจาตปิโกวัตมตเทวะปะคาเนสปิโกปิโกหิยาวตาติยังสามนุภาสามานุภาติตัมโปรตาตปฏิครายายาวตาติยันเจสะมนุภาจมโนตัมปฏิชัยเอเตตังกุรังโนติ ปฏินิไทยทังกติเสโส โอทิทาโหอายตมันโตเตระตาสังกติเสสะธรรมนวปรมาปฏิกราจตโตยาวตติยากาเยทังปิโคอัญญตรังวันจตรังอาปฏิวายาวติหังฐานังปฏิฐาเทติตาวติหังเตนะภิกขกามาภวันทัพลังปฏิบุญทัพวาเสนะภิกนาอุตริงฐานตังภิกขุบรรณาตายาปฏิปติตปรังจินตมนัตโตภิกขุยัตถติยาวีตติกโตภิกขุสังโฆ ตตาโสภิกขุอภิตโปเอกตเปโอโนวิตติกโตภิกขุสังโฆตังภิกขุอภัยโสจัภิกขุอนัพพิโตเตตภิกขุขาไลหาอายังอายังตตตมีเกตถายตมเตชามิกัจตุยมปิชามิกัจจิตปตติยมปิปุชามิกัจจิตปตุตุทาปฏิเทถายาสมันตตมาตุนหีเอวเมตังทาริยามิสังขาทิเสสุเทโสนิติโต นี่จบสังฆาทิเสส
ครับผม กราบกราบนมัสการหลวงพ่อครับที่ได้สวดแล้วก็นี่คือเป็นการฝึกซ้อมนะครับไม่ใช่สวดจริงๆแล้วก็ไม่ได้สวดตามพิธีกรรมที่ถูกต้องนะครับแต่หลวงพ่อท่านซ้อมแล้วก็ท่านเปิดโอกาสให้ช่องคุณลำใยพระสมเด็จได้ทำคลิปนะครับก็กราบนมัสการหลวงพ่อครับนี่คือเป็นการซ้อมนะครับบางท่านอาจจะเห็นว่าเอ๊ะท่านแต่งกายไม่ถูกต้องหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับนี่ก็เป็นการซ้อมนะครับเป็นการซ้อมให้ท่านได้มีความชำนาญคล่องแคล่วนะครับ
สวดมายี่สิบกว่าปีแล้ว
อ่าท่านสวดพ่อสวดมาหลายสิบปีแล้วครับแต่วันนี้เรา ได้เห็นท่านสวดอยู่พอดีก็เลยขอท่านท่านบันทึกเทปนะครับเพื่อที่จะให้ เอฟ ซี ได้เห็นว่านี่คือการสวดปาฏิโมกข์ที่เราได้ยินว่าสวดปาฏิโมกข์ปาฏิโมกข์ไม่ใช่ของง่ายครับนี่ครับคือเทคนิคก่อนที่จะได้สวด ในที่ท่ามกลางสงฆ์นะครับท่านจะต้องมาฝึกซ้อมทุกวันนะครับดูดิครับตำราท่านต้องเปื่อยแล้วเปื่อยอีกนี่ครับนี่ครับ <laughs> ครับขอกราบนมัสการหลวงพ่อครับสวัสดีครับ